ริญพรเลยจ้าเจริญพร จ้ะ
ไลน์มามีสายด่วนใช่ไหมครับปู่
<laughs> นึกว่าไม่ลงก็จะให้ลงลายกลุ่มไปเลยไง
อ๋อครับไม่มีไลน์กลุ่มครับปู่ เออไม่เป็นไรครับเป็นสายด่วนได้ครับปู่
อ่าไม่มีลายกลุ่ม
ครับ
อ่าได้ได้นะเออมันมีเลขแค่สองตัวแค่นั้นเองนะ
เป็นสายด่วน ครับผมเพราะว่าสายด่วน
อ่า
ยังพอซื้อได้ครับปู่เพราะว่าทุกวันนี้มันซื้อถึง
เออ
บ่ายสามก็ได้ปู่
เออได้ก็ปล่อยได้เนาะอ่า
ได้ครับปู่เป็นสายด่วนนะนะครับ อืม
เออโอเคโอเคก็ปล่อยได้
ครับผมหลวงปู่ให้ตัวไหนมาครับสายด่วนครับ
เออก็จะให้เลขสองเบอร์เนาะ ให้สามเจ็ดแปดนะ
สามเจ็ดแปดนะปู่เนาะ
เออแล้วก็แปดแปดเก้านะ
สามเจ็ดแปดแปดแปดเก้า
เออเน้น เน้นเลยแปดแปดแปดเก้าเนี่ยนะแล้วก็ แปดเก้าตัดเล่นแปดแปดนะ
ครับผม
แปดเก้าแปดแปดตัดเล่นนะแล้วก็เจ็ด แปดแค่นี้นะตัดเล่นเอาไปล่างบนเลยนะ ไอ้เนี่ยไอ้เลขเนี่ย
แปดเก้า
แปดแปดเจ็ดเนี่ยนะแปด แปดแปดเก้านะหมอรวยนะ
ครับ
เอฟ ซี เขาให้มาเขาฝันนะเขาเขาเขาฝันว่าไปต้นจบกใหญ่ แต่งวดที่แล้วเขาฝันถูกแล้วนะมางวดที่แล้วเขาฝันได้หก เก้าหกเลย
โอ้สายด่วนคนนี้
ฝันเห็นต้นจบกต้นนี้แหละนะ
โอ้ต้นเดียวกันนะปู่เนาะ
เออ เออนั่นแหละนะเขาลงช่องหมอรวยไหม
ไม่รู้เหมือนกันอาจารย์ อืม
เออนะก็เนี่ยเขาฝันว่าเขา ไอ้แม่นางมา ไอ้เขามาบอกเขาว่า หวยมันจะออก หกเก้าหกแต่เขาเดินไปไปหาต้นจบกก็เจอว่ามีนางไม้เดินมาหาเขาเลยว่างั้นนะ
อืมครับผม
เออเดินมาออกมาบอกโอ้ยไม่ต้องมาหรอกที่ให้ไปถูกแล้วแล้วเขาก็หายไปนะ
อืมครับผม
เออเขาไปเดินไปเส้นต้นมาเขาว่าเขาเจอตัวจริงเลยว่างั้น
โอ้อันนั้นเจอตัวจริงเลยใช่ไหมปู่
แต่วันนี้ เมื่อคืน เออเขาว่าเจอตัวจริงเลยเขาบอกเขาถูกตั้งหลายแสน
ครับ
แล้วเมื่อคืนวานนี้เมื่อคืนวานฝันอีกแล้วนะ เอฟ ซี หลวงปู่นี่แหละนะ เอฟ ซี หลวงปู่ เอฟ ซี หมอรวยด้วยหรือมั้งเขาไม่ได้จะมาเล่าให้ฟังนะ
ครับผม
ว่าเออเนี่ยฝันอีกแล้วหลวงพ่อว่าไงว่าฝันว่าไง ว่ามาบอกอีกแล้วแปดแปดเก้าไปหาเดินมาหาอีกแล้วบอกไม่ต้องมาหาหรอกว่างั้นมันจะออกแล้วแหละแปดแปดเก้าแล้วเออ
อืม ครับ แปดแปดเก้า
แล้วมันก็ไม่อั้นด้วยนี่เนี่ยหวยเนี่ยเออ
ไม่อั้นด้วยนะปู่เนาะ
เออไม่อั้นด้วยแปดแปดเก้าเนี่ยไม่อั้นอั้นแต่แปดเก้านะอืม
ครับแล้วปู่ได้ตัวไหนอีกครับสามสามแปดเจ็ด
เออสามแปดเจ็ดนี่มันเป็นหวยหวยคำนวณหลวงปู่เองนะอืม
อ๋อแต่ว่าถ้าถ้าเป็นเลข
อืมมันเป็นหวยคำนวณ
เลขแม่นางไม้นี่ก็คือแปดแปดเก้านะปู่เนาะ
อืม เออตัวเดียวเลยแปดแปดเก้าเลยเขาให้ซื้อห้าสองกับสามกับอะไรเขานั่นแหละนะเมื่องวดที่ผ่านมานี่ก็ถูกหลายแสนเลยนะ
ครับ ครับแล้วเลขปู่ตัดให้มีตัวไหนบ้างครับแปดเจ็ด
อืม เออแปดเจ็ด เก้าแปดแปดแปดแค่นี้เลยนะ
อ๋อครับเก้าแปดนะครับ
อืม
อืม
เก้าแปดแปดแปดเจ็ดเจ็ดแปดแค่นี้นะหมอเลยนะ
ครับผม ครับผมครับ
หลวงพ่อว่าจะโทรไปหาแต่คิดว่าเอ๊ะ หมอเราลงมาคลิปแล้วก็กลัวหมอรวยจะว่าบอกเอ๊ะมันจะเยอะหรือเปล่านะก็เกรงใจนะอืม
ครับครับแต่ว่าถ้ามีทีเด็ดอย่างนี้ก็น่าลงครับปู่แม่นางไม้เขาถูกกันเยอะมากนะปู่เนาะ
เออ เออใช่ใช่โอ้โหถ้าถูกก็คนเนี้ยดังเลยนะถ้าถูกคนเนี้ยดัง
ครับผม ครับครับครับ
นะเดี๋ยวบอกให้มาลงช่องเลยนะอืม
ครับครับขอบคุณหลวงปู่มากมากครับ
เออบอกให้มาลงไงไปลง
ครับ
เออสาธุเจริญพรเลยเนาะสาธุสาธุเลย
ครับครับนมัสการครับสายด่วนหลวงปู่มาแล้วเด้อนะครับโชคๆมันๆครับสวัสดีครับ
เออ เออ